แกงไก่ฟักทองพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ นี่นะครับไก่ส่วนน่องสะโพกต่อกัน1ชิ้นนะครับ1ชิ้นอันนี้ก็เอามาหั่นเป็นชิ้นๆพอดีคำนะครับฟักทองเราก็เท่าๆกันเลยนะครับ นี่น้ำพริกแกงเผ็ดแถวบ้าน บ้านเมีย น้ำพริกแกงเผ็ดเนี่ยเราก็จะ ผัดให้หอมก่อน ผัดกับน้ำมันนะครับ หอมดีแล้วนะครับก็ใส่ไก่ ไก่เนี่ยพอตึงๆแล้วก็ใส่กะทิเลยนะครับ กะทินี่ก็จะเป็นกลางๆหางๆนะครับไม่ใช่หัว น้ำแกงเดือดแล้วก็จะใส่ฟักทอง ทุกอย่างสุกดีแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำปลา พริกชี้ฟ้าแดง ใบมะกรูดฉีก เสร็จแล้วก็ กะทิจม รสชาติดีเป็นที่น่าพอใจสุดท้ายก็โหระพา ใส่โหระพาแล้วก็ต้องนี่ครับ กะทิจม ความหอมจะได้ลงไปในน้ำแบบนี้ แกงไก่ฟักทองพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ก็จะมีแบบใส่กะทิกับแบบไม่ใส่กะทินะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบ ภาคกลางนะครับก็ใส่กะทิแบบนี้ แกงไก่ฟักทองขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ วันนี้ก็ แกงไก่ฟักทองขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ นี่ก็ตักใส่ถ้วยแบ่งไว้แล้วนะครับ วันนี้ก็จะ รับผิดชอบโดย เด็กชายนินจานะครับ ชา ก็หน้าตาก็ไม่สู้เผ็ดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าดูนะครับว่าปะแป้งมาขาวจั๊วเลยนะครับ ตักใส่ถ้วยแบ่งไว้แล้วนะครับนี่นะฟักทอง รุ่นนี้ไม่กลัวร้อนเลยนะครับอ๋อเป่าเป่าเป่าร้อน เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงโอ้โห หน้าตาเยเกนะครับสีสันเหมือนจะไม่เผ็ดนะครับแต่นินจาโอ้ทั้งเผ็ดด้วยเผ็ดเป็นร้อนเลยนะครับ ชอบใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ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 